สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทับทิมเองจ้า อืม หายไปซะนานเลยนะคะ พอดีว่าทับทิมอะค่ะ ต้องไปรักษาตัวค่ะ ทับทิมเป็นไทรอยด์ ก็ต้องผ่าตัดไทรอยด์ออกมาเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ มองไม่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ผ่าตัดได้สักสองสักเดือนกว่าแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว แล้วก็หมอนัดทุกเดือน ตอนนี้ทับทิมก็ต้องไปทำกายภาพเสียงอะค่ะ เพราะว่าเสียงเป็นอัมพาต เสียงยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ก็เลยตะเบงเสียงอะไรยังไม่ได้ หมอห้ามอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทับทิมอยู่ในสวน ทับทิมไม่ได้หายไปไหนนะคะ รักษาตัวตลอดค่ะ <laughs> เหนื่อยค่ะ พูดก็เหนื่อยค่ะ ตอนนี้ไทรอยด์ทับทิมตัดหมดเลยค่ะ ต้องกินยารักษาโรคไทรอยด์ต่ำตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไปหาหมอเจาะเลือดดูความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นแคลเซียมต่ำ แล้วก็ เอ่อ ฮอร์โมนต่ำอะค่ะ ก็เลยต้องกินยาตลอดเลยอะค่ะ ตอนนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ตอนนี้อยู่ในสวนน่ะค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ เสียงน้ำตกนะ <laughs> แป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ น้ำตก เย็นมากเลยค่ะ สบาย พอดีว่าทับทิมอะ เอ่อ โทรศัพท์อะค่ะไม่ค่อยดีอะค่ะ มีปัญหาเดี๋ยวทับทิมจะเปลี่ยนโทรศัพท์ แต่ว่าตอนนี้ก็เลยมาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจทับทิมเหมือนเดิมนะ ยังเหมือนเดิมค่ะ แค่ไม่สบายแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ พูดมากไม่ได้ค่ะเหนื่อย แล้วก็ไว้ทับทิมค่อยมาอัปเดต สวนหรือว่าทับทิมชีวิตส่วนตัวทับทิมให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพูดมากไม่ได้หมอห้ามค่ะ โอเคนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ